วันนี้เรามาซักผ้ากันจ้ะ วันนี้เราลองใช้น้ำยาซักผ้ากลิ่นใหม่ตัวนี้นะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำยาซักผ้าของแบรนด์ botare นะเพื่อนๆ นี่ กลิ่นหอมมากนะคะ เราอ่ะจะได้ไป 2 แถม 2 แบบนี้นะ นี่เขาจะมาเป็นเซตเลยจ้ะ แกลลอนเนี้ย 2,500 ml อื้อหือ อื้อหือ กลิ่นหอมมากเพื่อนๆ แล้วเราก็ชอบตรงนี้แหละ ที่มันมีจุกเห็นไหม เวลาเราก็จะใช้ก็เทลงบนผิวผ้าเลย กลิ่นหอมมากนี่ ถ้าใครที่แบบว่าเวลาซักเสื้อผ้าแล้วชอบมีปัญหากับแบบเสื้อผ้าเป็นคราบจากผงซักฟอกนะ เราแนะนำใช้น้ำยาซักผ้าเลยจ้ะ น้ำยาซักผ้าตัวนี้นะกลิ่นหอมจริง ถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองกดสั่งไปใช้กันนะ แกลลอนหนึ่งเนี่ย 2,500 ml เพื่อนๆจะได้ไป 1 แถม 1 แล้วก็เป็นซอง 500 ml อีก 1 แถม 1 นะคะ จะได้ไปทั้งหมด 2 แถม 2 เลยนะคะ เพื่อนๆคุ้มมากๆเลย กลิ่นหอมจัดจ้านมากๆ ถ้าใครสนใจนะคะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย